อาตมาก็ขอเจริญในธรรม เจริญพร ญาติโยมที่เข้ามาฟังอาตมาในคลิปต่อไปนี้ คำถามแรกที่อาตมาสิถามญาติโยม เคยระลึกถึงอดีตชาติบ่ อาตมาสิถาม ผู้ใดเคยก็มาตอบคอมเมนต์ได้ อาตมาก็สิตอบ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด อาตมาก็สิพอสิตอบได้ก็สิตอบ อาตมานี่เป็นอีกผู้หนึ่งที่เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิด เป็นหยังอาตมาคือเชื่อ เพราะว่าอาตมาเคยจำอดีตชาติได้ แต่ว่าเพียงนิดเดียว บ่ได้เป็นเรื่องเป็นตอน แต่ว่าเพียงเสี้ยวเดียว อาตมาจำความได้ การเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็คือการที่เฮาจากโลกนี้ไป แล้วก็ไปเกิดใหม่ในภพภูมิของวิญญาณ หรือว่าไปเกิดใหม่เป็นไอ้สังสารสัตว์ บ่ว่าจะเป็นไอ้พวกเปรตภูตอิหยังก็อย่าละ การเวียนว่ายตายเกิดนี่เฮ็ดให้เฮาเกิดไปได้หลายทาง ผู้ใดเฮ็ดดีก็ได้ไปทางที่ดี ไผเฮ็ดชั่วก็ได้ไปทางที่ชั่ว มันง่ายๆ มันบ่แม่นของกำกวม ผู้ใดสร้างบุญสร้างทาน อันนี้ก็ไปทางที่ดีได้ ไผเฮ็ดบาปก็ลงอบายภูมิ ที่ว่าอาตมาจำอดีตชาติได้นี่ก็คือ อาตมาก็สิเว้าเรื่องเกี่ยวกับอาตมาไปก่อน อาตมาจำความได้ว่าเป็นเด็กน้อย ในอดีตชาติเด้นี่ บ่แม่นปัจจุบัน เป็นเด็กน้อยอายุประมาณ ก็สิประมาณอนุบาล 1 4-5 ขวบนี่แหม ความรู้สึกอะ ย่างมานำรางรถไฟ ย่างมาตลอด บ่รู้จักเด้ว่าจุดมุ่งหมายเจ้าของสิไปไส ย่างอยู่จั่งซั้นน่ะ ย่างมา ย่างมาตลอด ก็เห็นสองเที่ยวทางก็เป็นไอ้ป่ารกอิหยัง ป่าอิหยังก็ต่างๆ นั่นล่ะ ก็เป็นบ้านเมืองคนอยู่ บางส่วนน่ะ บาดทีนี้ก็ย่างมา มาเห็นกองดินกองหนึ่ง อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง อาตมาเลยเข้าไปนั่ง เข้าไปเล่น เอามือไปจกเล่นแหม บาดทีนี้พอจะจกเล่นด้วยความสนุกความม่วนแล้ว มันก็มีรถไอ้คล้ายๆ กับไอ้รถตักแหม รถอิหยังก่อ รถไอ้แบบเทแหม ยามนั้นเฮาก็สิเทจั่งซี้นะ รถดั้มรถหยังนี่แหม แต่ว่ามันบ่ได้ดั้มจั่งซั้น มันสิดั้มทางข้าง ยามสิเอาดินลงก็ต้องเปิดข้างออก รถยาวๆ เป็นสียาวๆ คันสมัยนั้น อาตมาก็นั่งด้วยความสงสัยว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดหยัง เจ้าของก็นั่งเล่นดินอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าลงรถมา เขาเจ้าเอาพลั่วมาตักส้วนอาตมาขึ้นไปเทิงรถ ขึ้นไปเลยเด้ ตักส้วน อาตมาก็บ่ได้ว่าอิหยัง ก็นั่งเล่นเซย นั่งเล่นเทิงรถนั่นล่ะ นั่งเล่นดินเทิงรถนั่นล่ะ นั่งเล่นต่อ พอจะบัดนั้นรถก็ พอจะหลังจากนั้นรถก็ขี่มุ่งหน้าไป สถานที่ใดอาตมาก็ยังบ่รู้จักดอก โดยความคิดนั่น พอจะไปถึงทางเข้าไปนา มันเป็นทางเข้าไปนา แล้วก็เลี้ยวเข้า แล้วก็เทอาตมาลง ดัมอาตมาลงเลย มันดัมได้ แล้วก็เปิดข้างได้ รถคันนี้ อาตมาก็ลุกขึ้น เขาดัมอาตมาลง มันสิมีซอยเข้าไปน้อยๆ น่ะ อาตมาก็ลุกขึ้น แล้วก็ย่างสำรวจ ย่างมาบ่ไกลดอก ก็เลยขวมไป ก็ไปเห็นผู้ชายแม่ญิงคู่หนึ่ง ว่าง่ายซะ ผู้ชายแม่ญิงคู่หนึ่งกำลังเสพสุขกัน อาตมาก็สงสัยว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน กำลังเสพสุขกันเด้ ก็สงสัย เอ๊ะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันน้อ ยืนเบิ่งเด้ <laughs> ด้วยความสงสัยยืนเบิ่ง พอยืนเบิ่งได้บ่ทันโดนนี่ มันก็วูบไปเลย จิตอาตมานี่วูบไปเลย มารู้สึกโตเทื่อหนึ่งก็ช่วงอายุประมาณ 3-4 ขวบ รู้สึกตัว รู้สึกตัวว่าได้นอนอยู่เทิงเถียงนา แล้วก็อาตมาก็เห็น เหลียวออกไปนอกเถียงนา ก็เห็นไฟฮุ่งๆ ฮุ่งๆ คือจั่งรถไฟแหม ญาติโยมก็สิฮู้จักว่าทางไปนาสมัยก่อนเป็นจั่งใด มันสิเป็นแบบทางโศกแหม มันสิมีต้นไม้คลุมทาง ทางไปนาสมัยนั้น มันสิมีรถไฟแสงมาฮุ่งๆ แล้วก็แล่นผ่าเถียงนาไป เสียงรถไฟเลย ซึ่งตอนเป็นเด็กอาตมาบ่รู้จักคำว่ารถไฟเด้ มาฮู้จักตอนใหญ่ว่าเป็นรถไฟ ตั้งแต่สมัยย่างนำรางก็บ่รู้จักว่ามันเป็นรางอิหยัง สงสัยซื่อ แค่ฮู้จักว่าต้องย่างไปนำมัน มันสิไปสุดไสก็บ่รู้จัก ความรู้สึกตอนนั้น อาตมาเห็นไอ้รถไฟแล่นผ่าเถียงนา ด้วยความเป็นเด็กน้อยอาตมาเลยซี้ใส่ รถไฟ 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 ว่าซั่นเด้ บ่รู้จักเด้ว่ารถไฟ มันหมายถึงว่ามันเว้าไปอัตโนมัติเลย แต่ว่าไปฮู้มาจากทางใด ได้ยินแต่ว่าผู้แม่เนี่ย นอน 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 อย่ากวนพ่อ นอน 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 ว่าซั่นนี่ ตื่นเช้ามา มีความรู้สึกว่าตื่นเช้าเป็นเด็กน้อย ตื่นเช้าก็เห็นพ่อกับแม่เนี่ยล่ะ ปัจจุบันที่เห็นเสพสุขกันน่ะ นอนเสพสุขที่ว่าอาตมาย่างมาเห็นน่ะ ก็ผู้นี้เลย ผู้นี้เลยล่ะ อาตมาก็เห็นว่าเป็นพ่อเป็นแม่เลยล่ะบัดนี้ บาดทีนี้ มันสิมีผู้หญิงผู้หนึ่งที่อาตมาก็สงสัย สงสัยมาตั้งแต่น้อย ว่าลาวไปไส มันสิมีแม่ผู้หนึ่งที่เอากล้วยนี่ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยแล้วก็เอาช้อนมาจักๆๆๆๆ แล้วก็มาป้อนปากอาตมา ป้อนใส่ปากนี่ แต่ว่าปากอาตมาก็ฮู้ ความรู้สึกว่าอาตมาเอิ้นผู้นั้นชื่อว่าแม่น้อม น้อม คำว่าน้อม นอหนู ไม้โท ออ่าง มอม้า น้อม พอจะใหญ่มาจักหน่อยแล้วจำความได้ บัดก็เลยถามยาย ยายได้เลี้ยง ยายเลี้ยงมา ยาย ยาย แม่น้อมไปไส น้อมไสอีก บ่มีดอก ว่าซั่นเด้ว่า แม่น้อมแหม แม่น้อม แม่น้อมที่อาตมาเห็นนี่สิใส่ซิ่น สิใส่ซิ่นแล้วก็ใส่เสื้อกระโปรงลายดอกไม้ อายุประมาณ 30 กว่า บ่อายุหลายเด้ ประมาณ 30 หรือว่า 20 ปลาย เบิ่งหน้าตาประมาณนั้น อาตมาสงสัยว่าแม่น้อมผู้ใด จนว่างงฮอดคุมื้อนี่ ลาวเอากล้วยมาจักๆๆ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยป้อน ป้อนใส่ปาก แม่น้อม แม่น้อม ยายก็ว่าบ่มีดอก มีแต่กูล่ะเลี้ยงมึง ว่าซั่นเด้ น้อมแนมบ่มีดอก นี่ล่ะ อาตมาได้เชื่อว่า คำว่าแม่น้อมนี่ ต้องเป็นแม่จากอดีตชาติ มาส่งหรือว่ามาเลี้ยง มาเลี้ยงมาปู ดีบ่ดีอาตมาชาติก่อนนี่ อาจจะตายโดยรถไฟ เพราะว่าจิตมันสื่อถึงรถไฟ ย่างมานำทางรถไฟ พอจะฮู้จักความได้ก็เห็นรถไฟแล่นผ่าเถียงนา แรกๆ ก็บ่ฮู้จักเด้ว่ามันความหมายว่าอิหยัง มันใหญ่มามันจั่งฮู้จัก อาตมาไปสืบเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์ทุกคนนี่มี อาตมาอาจสิตายก่อนกำหนด บ่ทันถึงไอ้อายุที่แท้จริงที่ต้องตาย ก็ได้มาเกิดใหม่ จนว่าไปฮอดอายุที่แท้จริง มนุษย์ทุกคน แล้วหลังจากนั้นมา อาตมานี่ก็เห็นอิหยังแปลกๆ เด้ สมัยอยู่ ป.4 เนี่ย จำความได้ เคยไปดีดลูกแก้วกับหมู่นี่ ดีดลูกแก้วลูกน้อยๆ น่ะ มื้อนั้นดีใจ สั่นถุงมานำทาง ถุงส่งอะ ว่าได้ลูกแก้วหลายลูก ชนะหมู่นะ พอจะมาฮอดเฮือนเจ้าของนี่ เห็นผู้หญิงนี่ เสื้อผ้าบ่ใส่ ผมยาวตืกเสือกอยู่ กระโดดข้ามกี่ตำหูกน่ะ คำว่ากี่ตำหูกก็คือที่ทอผ้า อาตมาก็สงสัยแม่นผู้ใด กระโดดกี่ตำหูกแล้วหายไปเลย หายวับไปเลย อาตมาก็เลยไปถามยาย ยาย อันผู้ใดเด้ อันเสื้อผ้าบ่ใส่ ผมยาว ยาวยาวว่าซั่นเด้ หล้าเห็นเด้ว่าซั่น ยายลาวว่า มึงอย่าปาก มึงอย่าปาก ว่าซั่นเด้ <laughs> มึงอย่าปาก มื้อนั้นลาวก็เว้าสู่ฟังอยู่ว่า มันเป็นบุญข้าวสาก แต่ว่าอาตมาจำความได้ อาตมาเลยลงความเห็นว่า มันต้องเป็นเปรต มาขอส่วนบุญ อาจจะเป็นเครือญาติเจ้าของมาให้เห็นก็ได้ นี่ล่ะ การเวียนว่ายตายเกิด แล้วเรื่องหนึ่ง อาตมาบวชพระใหม่ๆ อันนี้ก็ คำว่าผีเนาะ อาตมาก็สิบอกตรงๆ เลย เว้าเรื่องผีเลยล่ะมื้อนี้ เอาตรงๆ เลย การเวียนว่ายตายเกิด ผีนี่ อาตมาไปเข้านาค ไปเข้านาคอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ หรือ 2 อาทิตย์ ไปนอนในโบสถ์ มันสิมีไอ้ อาตมา มันในโบสถ์มันเย็นเด้ ก็จะนอนไปเคลิบเคลิ้ม เห็นไอ้คนใส่ชุดขาว เป็นคือจั่งชูชกแหม เป็นคือจั่งชูชกในพระเวสสันดรน่ะ แปดคน นั่งอ้อมข้างอาตมาอยู่นี่ แล้วก็ปลุกอาตมาซุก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 อยู่จั่งซี้ อาตมาก็ฮู้เมื่อขึ้น อาตมาก็เลยคิดว่ามันเป็นฝัน ให้คิดว่าเป็นฝัน แต่ว่าในเรื่องรายละเอียดเนี่ยมันเลิกกว่าหั้น แต่อาตมาก็ยังหาคำตอบบ่ได้ เป็นคือจั่งชูชกเนี่ย ใส่ผมมวย มาซุกอาตมา เพราะแต่ว่าอาตมาบวชมื้อแรก นอนศาลาเด้ ศาลาแต่กี้เป็นศาลาไม้ ศาลาวัดนั่นเป็นศาลาไม้ มันสิมีห้องที่ว่าห้องเก็บของ ญาติโยมก็พากันเก็บทำความสะอาด เอาของไปไว้อีกห้องหนึ่ง ให้อาตมามาจำวัดอยู่นี้ ให้มาจำพรรษาอยู่นี้ เพราะว่ากุฏิเนี่ยมันบ่พร้อม สมัยนั้น อาตมาเลยไปนอน นอนกับมันด้วยว่าอากาศมันร้อนเนาะ ก็เลยเปิดประตู เปิดพัดลมข้างนอก ข้างในบ่มีพัดลมเด้ มันสิมีพัดลมหมุนเพดานข้างนอกอะ เวลาเปิดประตูออก ลมมันสิเข้ามา เห็นจะมีร่างดำๆ ขมึมขมึม สิมาโอบอ้อมอาตมาแหม ขวบมาจั่งซี้ มาจั่งซี้ อาตมาก็ตื่นแล้วบัดนั้น ช่วงตอนนั้นกำลัง ก็บอกตรงๆ เลยว่ากำลังบีบกดเบิ่งรูปภาพในโทรศัพท์ โทรศัพท์รุ่นเอ็นสมัยก่อนน่ะ มากดเบิ่ง สิมาโอบล้อมเป็นเงาดำพึบเลยเด้ เป็นโตเป็นตนเลยเด้ มันบ่ของเล่น มาโอบล้อมอ้อมอาตมา อาตมาเอาตีนยัน ตีนยัน ตีนจั่งใดก็ยันบ่ถืก ลุกขึ้นมาเปิดไฟปอแป๊บ บ่เห็นหยัง ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกหลวงปู่ หลวงปู่เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติตั๊วหม่อมอ้วน ว่าซั่น เห็นมาหลายรายแล้วล่ะ บ่แม่นไผดอก เจ้าอาวาสเก่า ผู้เพิ่นถืกบั้งไฟแตก แตกตายน่ะ แต่กี้มีเจ้าอาวาสองค์หนึ่ง เพิ่นนอนหม่องเจ้าอยู่นั่นล่ะ เพิ่นสิเอาสว่านมาจ่อบั้งไฟ บั้งไฟแตกบัดนี้ ท้องนี่ไปเบิดเลยว่าซั่นนี่ ห่วย เว้าจั่งซี้อาตมาก็ย้านแล้วบัดนี้ ย้านน่ะ เปิดไฟนอนเลยตั้งแต่มื้อนั้นน่ะ ความย้าน เจอกันหลายคน ผู้บางคนน่ะเจอเสียง นี่ล่ะอาตมาสิสื่อถึงการเวียนว่ายตายเกิด ผู้บางคนตายก่อน ก็บ่สามารถที่จะไปเกิดทางใดได้อีก วิญญาณอาจสิวนเวียนอยู่นำสถานที่นั้นๆ ล่ะ แต่ว่าอาตมาก็ยังงงอยู่ว่าเจ้าของคือได้มาเกิดก่อนซั่นเด้ หรือมันอาจจะเป็นบุพกรรมก็ได้ สำหรับเรื่องราวมื้อนี้อาตมาก็ขอเว้าเป็นแค่เป็นเรื่องเล่า มันก็บ่เป็นธรรมะดอก เพราะว่ามันบ่มีคำใดที่เป็นธรรมะแหม มันก็มีแต่ว่าเว้าเรื่องเวียนว่ายตายเกิด สำหรับผู้ใดที่มาฟังคลิปอาตมาในมื้อนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ เจริญ เจริญสุขคนเด้อ ทุกคนเด้อ ขอเจริญพร